วิดีโออะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดตลกดาวดวงใหม่นะครับต่อไปนี้ คุณอาจจะได้เห็นเขา เป็นตลกคู่ขวัญผมตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้
เนาะเนตตอนแรกเนเริ่มจากอะไรนะ
ตอนแรก
ตอนแรกเนาะ
ผมเริ่มจากถ้าเป็นผมนะผมเริ่มจากพระเอกคู่สอนรามครับเรื่องศึกรักสองแผ่นดินแล้วผมก็เล่นมา แล้วผมก็ไปเป็นโกงพอเล่นโกงดีหน่อยผมก็เป็นตลกแล้วผมก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
แล้วเนทอะเนทก็เริ่มเป็นนางเอกตอนแรกก็เป็นนางเอก
สงสัยกูว่าคงไม่แคล้ว
เมื่อก่อนมีแต่คนอยากได้ตัวเขาแบบว่าเขาเป็นนางเอกที่แบบว่าเจ้าน้ำตาผมว่าเป็นแฟนคลับเขาอยู่
อื ม
แล้วเขาก็มาเป็นโกงคณะนี้แล้วเขาเป็นโจ๊กแล้วเหมือนกู
เอ๊ะ เขามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นทำไมเขาลงต่ำลงวะ
คุณจะไปรู้ได้ไงคุณอาจจะดีกว่า
ไม่แต่เจ๋งเว้ยแบบดีโคตรดี
ใช่มัน
ลงแต่ดังหึมอ่ะโอเค
ดัง ดังดังขึ้นแต่ว่าการแต่งตัวก็จะสกปรกเดิม
มันโอเคนะ
เอาแล้วกูสาบแช่งไว้จุดธูปไว้พ่อแก่ทุกวันเลยก่อนมึงเป็นอย่างกู
เอ้ามึงจะได้มีเพื่อนไง
กินเลี้ยงน้องอ่ะใส่สีน้ำเงินนะ
กลับบ้านไปสองตัว
ตีมน้ำเงิน
แต่วันถัดไปธีมสีทอง
สีแดง ทำขวัญสีทองแล้ววันนี้ก็บอกหัวหน้าว่าหัวหน้าเดี๋ยวเข้าโบสถ์สีแดง แล้วหัวหน้าบอก ทำไมต้องสีแดงวะสีอื่นไม่ได้เหรอ คุณแม่เขาขอร้องมา
ก็คือวันตอนเย็นกินเลี้ยงเหรอ
สีเงิน แม่ผมก็ชอบสีแป๊ด ผมก็ไม่รู้จะแต่งยังไงเลยสีแดงแต่งไงวะ ผมไม่ชอบใส่เสื้อแดง
ไม่ได้ไปผมจะแรง จิ๊บ
บวชตอนเช้าสีแดง
ฮะ ไม่ใช่
กินเลี้ยงสินะ
อ๋อเออถูกแล้ว
ถูกแล้วเบลอ่ะเราไหวไหมเนี่ย
ไม่ผมคิดว่าตอนแห่สีอะไรก็ได้ตอนแห่ตอนเช้าปรงผมเสร็จอะไรเสร็จเงี้ยสีขาวก็ได้ง่ายๆ
ตีมสีน้ำเงินใช่ป่ะเธอก็ต้องใส่สีน้ำเงินด้วย
สบง
แล้วก็ตอนเข้าโบสถ์สีแดง
มันจะได้ เขาบอกสีแดง
หลวงพ่อยังสั่งให้ใส่แดงเลย
ตีมสีอะไร
สีแดง สีแดง
สีแดงอ่ะบอกหลวงพ่อว่าไปขอสบงมาสีแดง
ไม่ผมตั้งให้แล้วให้หลวงพ่อใส่แดง
สีแดงหลวงพี่ใส่สีแดง
หลวงพี่ใส่
สีแดง
เปลี่ยนหมดเลย
เฮ้ยแต่มันก็มีนี่
มันจะได้เข้าตีมไง
เออ
สั่งเปลี่ยนกันทั้งวัดเลยย้อมผมด้วย
นี่ทีนี้หน้าเขาใส่ยิ่งกว่าอะไรเลย
สาธุไม่
เราได้บันทึกไว้หมดแล้ว
บาปกรรมตกนรกไปเจอเบล เจอพลอย
ขึ้นสวรรค์
เมื่อกี้
คือไม่มีใครห้ามใครเลยเมื่อกี้ ไม่มีใครห้าม
เน็ตอะ
สวัสดีครับ นั่งนานไปหน่อย
อยู่ที่ว่ามันเครียดหรือเปล่าแต่ผมว่ามันดังอ่ะเอาว่ามันดังอ่ะ มันปากไวอะไรก็ตายคนปากไวหมดตาย
อันนั้นหอมแก้มจริงปะ
แล้วก็ตบ หอมจริง คือเราหอมเราจะดูพัฒนาการของเขาก็คือหอมแก้มเขา
โผเข้าหา
ให้มีเสียงอะ แล้วเขาก็อ่ะหอมพ่อมั่งแล้วเขาก็จะก้มมาตอนแรก
กำลังจะช่วงแบบว่า
แล้วเขาก็กลับ
ช่วงแบบทำตาม
แต่ตอนแรกอะ หอมมันอะแต่ไม่มีเสียงแล้วก็หอมธรรมดาใช่ไหม
อ่า
มันก้มมามันมาเลียแก้มเรา มันมาเลียแล้วบ้วนน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยแต่พักหลังคือมันหอมก็มีจังหวะ
นี่ว่า
ยิ้ม อะไรทำไมอะ
แต่ว่าบิ๊กหรือว่ามีเสน่ห์ที่ว่าเป็นคนหน้านิ่งใช่ไหมคะแต่พอยิ้ม
ยิ้มอ่ะ
ยิ้มแล้วพอยิ้มแล้วมันจะเหมือนแบบ อารมณ์คนหน้านิ่งอะค่ะคือหน้านิ่งมันไม่ค่อยยิ้ม
อ่ะพ่อก็ยืนภูมิใจไป
แบบมันได้ยิ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เขาพูดถึงลูก
คนหน้านิ่ง
แต่ถ้ายิ้ม
อะไรยิ้มดิอ่ะเบลยิ้มหน่อยเบลเบลยิ้มหน่อยเบลยิ้มหน่อย ไม่ได้ครึ่งลูกเลย ไม่ได้ครึ่งลูกเลย
จะต่อย
อย่าให้ลูกเหมือนเบล
เรื่องอะไรนิสัยอ่ะเหมือนได้
ดีไง
ยัง
ก็ดีไม่ได้พูดอะไร
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องละรู้เรื่อง
อย่าเถียงเถอะ
เคยคุยกันแล้วเคยคุยแล้ว แหมมันก็แค่
คุยกันเยอะ
เรื่องเดียววะ
ฝึกให้ได้อย่าให้ลูกเห็นบ๊ายบายดีค่ะเจอกันจุ๊บ
แต่ ถ้าลูกเหมือนผมทุกอย่างอะดีหมดเลย
บายเด้อรถดิ
ไม่อยากให้ลูกเหมือนเรามานี่เร็วมาเอาตังค์มาก็เดินตามมาหน้านิ่ง ให้ไป100บอกงานหน้ามึงต้องมานะมึงไม่มากูเล่นไม่ได้นะ
แกมาทุกคืนเลย
ให้ทำอะไรก็ทำ อยากเล่นลิเก ไปไหนแล้ววะแต่ดิเล็ก เดี๋ยวงานหน้าเปลี่ยนชื่อใหม่
ชื่อนี้ดีออก
ได้ค่ะ
เสียตั้ง 130เนี่ย
นั่งยังไม่คุ้มเลยอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
ดีนะ เนี่ย